สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวอุบล Life Styel นะคะ วันนี้สาวอุบลมีอะไรที่จะแนะนำเพื่อนๆนะคะนี่
งานหมูมันเป็นเวลาเลย
ผลไม้แปลกนะคะ ชื่อแปลกมากมะม่วงหาวมะนาวโห่
เด้อย่อหัวหาร30 40สอบไปเลย
มะม่วงหาวมะนาวโห่ เป็นผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวจี๊ดนะคะ แต่สรรพคุณนี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เปรี้ยวมากค่ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ทำไม มะม่วงหาวมะนาวโห่เพราะ สรรพคุณของเขานะคะ เพราะว่าภายในผลไม้ชนิดนี้มี สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ประโยชน์ของเขา เปรี้ยวมากค่ะเพื่อนๆ เขาจะมี เป็นขาวแดงนะคะ ผิวของเขากับข้างในเปรี้ยวจี๊ดเลย เหมือนมะเฟืองเหมือนรสชาติเหมือนตะลิงปิงนะคะเพื่อนๆ ต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ ช่วยบำรุงโลหิตด้วย แล้วก็ ชะลอการแก่ก่อนวัยด้วยนะคะ อันนี้สาวอุบลชอบมากเลยนะคะชะลอความแก่ก่อนวัยนะคะ ป้องกันการเป็นโรคหัวใจ ขาด ขยายหลอดเลือดนะคะ นี่ขยายหลอดเลือดรักษาปอด รวมไปถึงโรคถุงลมโป่งพอง ก็จะช่วยบรรเทาให้ดีขึ้นได้นะคะ คนที่เป็นถุงลมโป่งพอง แล้วก็ ขยายหลอดเลือด ด้วยเหตุนี้จึงไม่แปลกนะคะ ว่าทำไมผลไม้ที่มีชื่อแปลก ถึงได้รับการนิยมและ ขนาดว่า ต้องซื้อ มากิน หาซื้อมากินหาซื้อมาปลูก ไว้ประดับไว้กินด้วย มะม่วงหาวมะนาวโห่ แต่ว่ารสชาติไม่เหมือนชื่อเลยนะคะมะม่วงหาวมะนาวโห่ ที่คนไทยเรียกชื่อนี้ก็คงจะเป็นเพราะว่ามันเปรี้ยวจี๊ด คือ สำหรับถ้าเราง่วงนอนเนาะ ถ้าได้ ชิมอันนี้ ลูกหนึ่งแล้วก็ จะสดชื่นขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะคะ ก็เขาก็เลยเรียก มะม่วงหาวมะนาวโห่ คือ เขา จะ ช่วยต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ มะม่วงหาวมะนาวโห่ ภายในของเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ สูงนะคะ แล้วก็หลักๆที่สาวอุบลชอบก็ชะลอการแก่ก่อนวัย แล้วก็ รักษาโรคปอดนะคะเพื่อนๆ ก็เลยเอามาแนะนำนะคะนี่ กินสดๆเลยไม่ต้องจิ้มเกลือนะคะเพื่อนๆ คือ แพทย์วิจัยออกมาแล้วคือเขาต้านมะเร็งได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้สุดยอดเลย เป็นผลไม้ยอดฮิตใน ยุคนี้เลยนะคะนี่ มะม่วงหาวมะนาวห่อนี่จ้ะ เปรี้ยวมากเลยค่ะเพื่อนๆ หามากินนะคะเพื่อนๆได้รู้จักแล้ว อันนี้ก็ ยังไม่มีต้นนะคะ มีคนเขาให้มาค่ะ กินตอนเย็นนะคะหลังเข้านอนวันละ10 ลูกนะคะนี่ ระบายได้ดีมากเลย สำหรับ คนที่เป็นโรคหัวใจนะก็ขอแนะนำให้กินให้รับประทานได้นะคะ คนที่เป็นไขมันก็เหมือนกันนะคะ คนที่เป็นหลอดเลือดตีบ ถ้ารับประทานอันนี้เข้าไปก็จะช่วยให้ขยายหลอดเลือดเราให้เลือด เข้าไปหล่อเลี้ยงตามร่างกายได้สะดวกขึ้นนะคะเพื่อนๆ ก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะไม่ใช่แค่ผลไม้จะกินเปรี้ยวกินกับจิ้มกับพริกเกลือ เฉยๆนะคะเขามีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมหามาทานมากินกันนะคะเพื่อนๆ ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ